ผู้มักนับ นับหนึ่งสองสาม ผู้มักงามขาวสูงอัดลา คันผู้มักฟาดขึ้นบนเวที พาเอาขึ้นฟาดหมอลำผู้แม่ ผู้มักแก่มักลากมักดึง ผู้ใจถึงนี่บ่มีทางย้าน ผู้ขี้คร้านนอนอยู่แต่เฮียนนี่ คันผู้มักเล่นมักเขียนมัก
คำเตือน วิดีโอนี้ได้ถ่ายทำเป็นเวลา 3 วัน 2 คืน ณ หมู่บ้านโนนรัง ตำบลโนนรัง อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี EP 1 เป็นวันแรกในการมาเอาบุญคือ การแห่ต้นผ้าป่า ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านรับชมคลิปให้จบด้วยนะครับ สวัสดีครับผม พบกับผมคนหัวโตชาแนลนะครับ มื้อนี้ผมมีโอกาสมาเยี่ยมเยือนจังหวัดอุบลราชธานีครับ มาบุญบั้งไฟแล้วก็เฮ็ดผ้าป่ามาในกลุ่มของในนามเทพสุราอินดี้แบนด์นะครับ วันแรกของการทำต้นผ้าป่า
พี่นาบอกกันเองเด้อ ชัยภูมิกับสุรินทร์น่ะบัดเนี่ย
ฮอด 300,000 บ่ คันฮอด 300,000 ปีหน้าสิจ้างหมอลำ
สุดยอด สุดยอด โอ้ บ่ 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 เนี่ย โอเค
เตรียมตัวก่อนออกไปแห่ต้นผ้าป่า
แล้วขึ้นฟ้า ขึ้นฟ้าทางไปทางเป็นนาแล้วเบิ่งแดน อีสานให้น้ำมันแรงตะเวนแดน ต้องนาเห็นหูจิกปิงนาเด้อนั่นเด้อ ขอลาไปนั่นละแม่นต่อสู้ ต่อสู้แต่ละนั่ง หูจงโปง จ้างปางเฮาต่างอยากเป็นนา บ่อยากเป็นนา คนทุกข์จะได้ไกลลาบ้านไปทำงาน รับจ้างหน้าทางนั้นเด้อ นั่นเด้อพ่อเด้อแม่เด้อ เหลียวขึ้นเมื่อเห็นแต่แป้งเติบลาเหล่าอีสาน
นี่แหละเขาว่าคน
เอาอันไป
คนเกิดมาบ่คือกัน แม่นบ่ แม่นบ่ คนเกิดมาบ่คือกัน ไม่ก็บ่ค่อยดัง บ่ค่อยดัง บ่แค่มักก็มักบ่คือกัน ผู้บางคนมักหันมักเร็วมักแล่นมา ผู้บางคนก็แม่นมักร้องมักลำ ผู้มักค่ำกลางคืนกลางค่ำนี่ คันผู้มักนำโบกไฟไฮโล มักพาโลจนบ่ได้นอนเฝ้า ผู้มักเป่าผมหมอดยามนอน ผู้มักนักร้องเบิ่งหนังฟังข่าว ผู้มักเหงาขึ้นบนเวที ผู้มักเหี่ยวไปรีสอร์ท คันผู้มักกอดมักจูบมักดม ผู้มักกำนมหมอลำ ผู้มักนับนับหนึ่งสองสาม ผู้มักงามขาวสูงอัดลา คันผู้มักฟาดขึ้นบนเวที พาเอาขึ้นฟาดหมอลำผู้แม่ ผู้มักแก่มักลากมักดึง ผู้ใจถึงนี่บ่มีทางย้าน ผู้ขี้คร้านนอนอยู่แต่เฮียนนี่ คันผู้มักเล่นมักเขียนมักอ่านสอบ โอ้ย กะพานเป็นเจ้าเป็นนาย ผู้มักขายซื้อมาขายต่อ นี่ล่ะพอมักบ่คือกัน ตั้งแต่พ่อใหญ่พันธุ์แล้วมักเลี้ยงไก่ เลี้ยงไก่โตน้อยโตใหญ่ลาวรู้จักดี พ่อใหญ่มีลาวเพิ่นมักเลี้ยงม้า เป็นพ่อค้าซื้องัวขายควาย ลาวบางเทื่อกะรวยกำไรเป็นเงินแท้ อย่าตื่นเงินเก่าเจ้าของ พ่อใหญ่ทองมักเลี้ยงเด็กน้อย พ่อใหญ่ทองมักเลี้ยงเด็กน้อย เลี้ยงไว้ตาต้อยยามเขาใหญ่มา คันพ่อใหญ่สาผู้สวนคือเขา คือเขา ผมสิเล่าเรื่องพ่อใหญ่สา ผมสิเล่าเรื่องพ่อใหญ่สา ว่าแต่คนกายมาจับไหมไปทั่ว ไปทั่ว เขามาเก็บบักถั่ว ผักถั่วหัวหอม ลาวกะบ่ยอม ไหมเขาแท้ๆ แท้ๆ ไหมเขาละแย่ละเป็นบ้า เบิดแฮงคุยกะบ่แข็ง เบิดแฮงจนจ่อย จนจ่อยเสียงบอกไว้ไว้ ไว้ไว้ เก็บเอาโลดเด้อนะ พ่อใหญ่สู่เจ้าก็จะได้เนาะ เก็บเอาโลด
ได้เวลาแห่ต้นผ้าป่ากันแล้วครับ
ขอโทษหลายๆ ครับพี่น้อง ที่เน็ตหลุดนะครับ
ขอบพระคุณชาวบ้านโนนรัง ตำบลโนนรัง อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี ที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี ฝากทุกท่านรอรับชมคลิปต่อไป EP 2 ในวันที่จุดบั้งไฟคลิปหน้าด้วยนะครับผม ขอบพระคุณทีมงานเทพสุราอินดี้แบนด์ครับ ที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีในครั้งนี้